ลูกาสิบหกเออลูกาสิบหกข้อสิบเอ็ดนะลูกาสิบหกข้อสิบเอ็ดบอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายไม่สัตย์ซื่อในทรัพย์สมบัติอธรรมใครจะมอบทรัพย์สมบัติอันแท้ให้ท่านได้เล่า สมบัติอันแท้คืออะไรรู้ป่ะคะคือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้ท่านที่สวรรค์มันเยอะมากพี่น้องคิดว่าสวรรค์มีอะไรบางคนคิดว่าสวรรค์นี่คงนมัสการลูกเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่เราเคยเรียนมาใช่ไหมที่สวรรค์เนี่ยนะคะพี่พี่น้องมีการปกครองด้วยใช่ไหมมีเพลงหนึ่งว่าเราจะครอบครองร่วมกับพระคริสต์ในแผ่นดินสวรรค์ที่สวรรค์นั้นมีภาพของการมอบหมายและให้สิ่งที่มีค่ามีเรื่องของการครอบครองมีวงความสัมพันธ์บางคนอาจจะรอดเหมือนรอดจากไฟคืออยู่วงไกลๆเลยนะไม่เป็นดำตอตะโกหลุดขึ้นมาในสวรรค์ได้อย่างเฉียดฉิวมากอะไรอย่างนี้นะคะแต่บางคนก็อยู่ใกล้พระที่นั่งของพระเมสสโปดกคือพระเยซูคริสต์มากเป็นต้นดังนั้นที่สวรรค์นั้นเป็นอาณาจักรนิรันดร์เราจะครอบครองกับพระองค์ที่นั่นที่นิรันดร์แต่คำว่าครอบครองก็มี step ของการครอบครองว่าพระเจ้าจะมอบสมบัติอันแท้ให้ท่านได้มากแค่ไหน เราอาจจะกลายเป็นคนยากจนในสวรรค์ก็ได้หากทุกวันนี้เราไม่ได้สัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าให้หรือฝึกโลกนี้จึงเหมือนกับเป็นช่วงทดลองงานนะพี่น้องเป็นช่วงเหมือนการฝึกงานนะคะว่าสุดท้ายคนนี้เรากล้าเอาอะไรให้เขาใช้ไหมเอากล้าอะไรให้เขาทำหรือเปล่าเป็นต้นนะคะนี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าถ้าท่านไม่สัตย์ซื่อในทรัพย์อธรรมทรัพย์อธรรมคือทรัพย์ทั่วไปในโลกนะคะใครจะกล้ามอบทรัพย์ที่แท้ให้ท่านเล่าโอ้โหนี่พระเจ้าบอกกันเลยนะคะ นั่นคือหลักการของพระเจ้าในเรื่องนี้แทรกไว้ก็คือหลักการของการลองให้เราทำดูก่อนมีร้านอาหารหนึ่งแถวสันป่าตองชื่อร้านลองจิมกอย <laughs> ไม่รู้เจ๊งไปได้ยังนะโอ้โหนะเท่มากเรานึกว่าร้านอาหารฝรั่งนะไม่ใช่นะคะแปลว่าลองจิมกอยชิมดูก่อนนะอร่อยแล้วค่อย มากินใหม่ <laughs> เป็นต้นนะคะนั่นคือเป็นการทดลองดูนะคะเป็นการทดลองงานเหมือนใครที่จบใหม่ๆใช่ไหมคะเมื่อท่านเข้าไปทำงานจะมีช่วงอะไรคะ ทดลองงานหรือมีสินค้าเหมือนกันใช่ไหมแท็กที่ชอบขายสินค้าใช่ไหมจะมีอะไรคะ ทดลองใช้อ่าทดลองใช้แปลว่าอะไรคะถ้าใช้ดีแล้วถึงจะซื้อต่อไงเป็นต้นเราเองก็เหมือนกันนะอยู่ในโลกเนี้ยเป็นช่วงทดลองดูนะลองลองเอาอะไรให้สักอย่างหนึ่งโอ้โหเป็นไงคะเป็นไก่ได้พลอยไปหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่เป็นอะไรนะอะไรสักอย่างกิ้งก่าได้เนาะจะคือแบบว่าพอบางอย่างเนี่ยเราให้ปุ๊บชีวิตเราเปลี่ยนเปลี่ยนไปทางแย่ลงนะกลายเป็นคนหยิ่งหรือเปล่าเพื่อนฝูงมาตักละอะไรทำนองนี้หรือเปล่านะหรือเราโหเหมือนสามล้อถูกหวยสามล้อหวยไม่ใช่สามล้อไม่ดีนะแต่สามล้อถูกหวยนี่เป็นไงพี่น้อง ก็จะใช้เสร็จในวันเดียวอะไรประมาณนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนกับภาษิตเฉยๆนะแต่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะหมายถึงว่าหลายอย่างพอพระเจ้าให้เราปุ๊บเนี่ยว่าต้อนะคะเงินเดือนออกวันนี้วันพุธหมดเลยอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่คือพระเจ้าฝึกฝนมอบบางอย่างให้ท่านดูแลหลายอันหลายครั้งอาจจะเป็นลูกของท่านหลายอย่างพระเจ้าจะให้เป็นรถของท่านเป็นบางอย่างเองนะเป็นความสามารถบางอย่างก็ได้พระเจ้าให้ความสามารถท่านท่านห่วงไว้คนเดียวท่านเอาไว้เพื่อสร้างอาณาจักรของท่านท่านเอาไว้เพื่อสร้างเงินทองของท่านโดยที่ไม่ได้เอามาใช้เพื่อผู้อื่น จำไว้นะคะว่างานของพระเจ้าอยู่ในผู้อื่น นะพระเจ้าให้สิ่งนั้นมาเพื่อเราจะปฏิบัติผู้อื่นยกตัวอย่างเช่นนะคะหลายครั้งพระเจ้าให้ท่านนั้นชอบงานศิลปะมีใครชอบงานศิลปะมั้งคะโอ้ชอบมากเลยวาดการ์ตูนอย่างดีเนี่ยรู้ไหมคะว่าทำไมพระเจ้าใส่ความสามารถในงานศิลปะให้แก่ท่าน ไม่ใช่เพื่อเพียงเพื่อให้ท่านนั้นรักงานศิลปะ แต่เพื่อท่านจะใช้งานศิลปะนั้นสร้างสรรค์สิ่งดีเพื่อผู้อื่น ให้มันงดงามขึ้นไม่ใช่เพื่อจะหาเงินส่วนตัวใช้เท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นไม่งั้นก็ไม่รู้จะให้ทำไมนะแต่พระเจ้าอยากจะให้เราทดลองและสัตย์ซื่อในสิ่งนั้นโดยการเอาออกมาใช้กับผู้อื่นเอเมนไหมคะ เอเมนนะคะ มีเรื่องของการฝึกงานนี้นะคะมันมันผสมกับเรื่องของการฝึกฝนชีวิตนะการฝึกฝนชีวิตนั้นหลายศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนรู้อยู่แล้วว่ามีทางเดียวที่เราทำงานเป็นก็คือเราต้องพาตัวเองไปฝึกงานกับมืออาชีพ ใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านอยากเป็นช่างทำรองเท้าเนี่ย นะท่านจะต้องเป็นไงคะควรจะไปฝึกงานกับ คนที่ทำรองเท้าเป็นถ้าเราอยากเป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์เราก็น่าจะเป็นไงคะไปสมัครงานฝึกงานกับช่างหรือไปอยู่ในศูนย์บริการก่อนที่ท่านจะออกมาเปิดศูนย์บริการซ่อมรถยนต์ของท่านเอง ใช่ไหมหรืออย่างท่านทำสปาอย่างเงี้ยไม่ใช่วันดีคืนดีอารมณ์ดีเพราะมีความสุขเปิดสปาดีกว่าได้ไหมคะเจ๊งนะคะพี่น้องจะต้องอะไรคะ จะต้องไปไปเป็นเป็นไปไปฝึกงานในร้านสปาต้องไปไปทำอยู่ตั้งนานเลยจนรู้ว่าอ๋อร้านสปาเขาทำยังไงถึงจะมาเปิดร้านสปานวดสปาของตัวเองได้นะคะดังนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าเราจะต้องยินดียอมฝึกชีวิตของเรานะคะถึงจะสามารถพระเจ้าถึงใช้ได้ตัวเขาเจ้าเองก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องไม่ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นภรรยาศิษยาภิบาลอะไรเงี้ยรู้ว่าตำแหน่งเนี่ยมันดีมากนะดีมากหมายถึงว่าควรให้เกียรติอะแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบคนที่แบบเป็นผู้รับใช้พระเจ้ายิ่งใหญ่รักพระเจ้าชีวิตแบบโหสุดยอดบกเต้อะไรเงี้ยถึงจะแบบ นะมันมันต้องแบบแบบแบบนั้นอะคือประมาณแบบนะ เดินไปทะเลแหวกอะไรทำนองเนี้ยน่ากลัวมากเลยนะโอ้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะเวลาทำโบสถ์เนี่ยก็จะแบบว่าอาจารย์เอาคนมาเอาคนมาหนูจะรวบรวมคนอาจารย์เอาคนมาปัก ผู้นำมาปักเดี๋ยวหนูรวบรวมคนให้อะไรเงี้ยคือไม่คิดว่าตัวเองจะได้ จะมารับใช้พระเจ้าเป็นพสบชอบเป็นทีมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่วันนี้เมื่อมามองย้อนไปแล้วจากการเตรียมเทศวันนี้จะรู้เลยว่าพระเจ้าก็ใช้เราเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญพี่น้องพระเจ้าใช้ท่านแต่ละท่านไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะพี่น้องหลายครั้งว่าทำไมพระเจ้าอนุญาตเราเรียนโรงเรียนอนุบาลที่นี่เรียนโรงเรียนอะไรเงี้ย ผสมแล้วมันเป็นท่านวันนี้แหละพี่น้องเอเมนไหมคะตามความสัตย์ซื่อของท่านเองนะข้าพเจ้าก็มองย้อนดูอ๋อไงเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วไงก็เป็นผู้เชื่อใหม่ไงก็รับเชื่อใช่ไหมมีเพื่อนมาประกาศตัวเองก็คือเป็นคนที่อยากจะรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงเป็นคนที่ตั้งปณิธานว่าถ้าพระเจ้ามีจริงนะจะติดตามพระเจ้าและแม้แม้ตัวเองอาจจะไม่ได้ไม่สามารถจะทำตามพระคัมภีร์ได้แต่จะไม่เป็นคน คล้ายๆว่าไงอ่ะบิดพระคัมภีร์อ่ะไม่เอาคือคือสารภาพตรงๆแล้วตั้งใจทำใหม่อย่างเงี้ยดีกว่าที่จะบิดพระคัมภีร์เข้าข้างตัวเองนะเป็นต้นนะผิดเราว่าผิดดีกว่าไม่ใช่บอกบอกว่าพระคัมภีร์ผิดหรือว่าเอ้ยคนที่สอนผิดเราถูกอะไรเงี้ยจะไม่ใช่คนอย่างนั้นนี่คือความตั้งใจตั้งแต่แรกนะคะก็เปิดใจต้อนรับพระเจ้าว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงตายเพื่อตัวเองแล้วก็ไถ่บาปนะคะหลังจากนั้นก็ติดตามพระเจ้ามาเรื่อยๆพี่น้องนะก็เริ่มต้นจากงานเล็กน้อยจริงๆนะคะส่วนตัวเนี่ยก็คือว่าเขาก็ใช้ไปขัดห้องน้ำพี่น้องขัดห้องน้ำนะจริงเรียนพยาบาลเขาบอกโอ้ดีเลยน้องต้องสะอาดแน่เลยนะกลุ่มแคร์ตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มแคร์เขาเรียกว่าห้าคณะสวนดอกคือเมื่อก่อนมชจะแบ่งเป็นสอง สอง สองกลุ่มสองหน่วยหน่วยแรกก็คือพวกสิบสองเมื่อก่อนข้างนี่เราสิบสองคณะเมื่อก่อนมีสิบสองคณะเองนะกับห้าคณะสวนดอกนะคะพวกเนี้ยก็คือเขาถือว่าเป็นพวกสะอาดแพทย์พยาบาลทันตะเทคนิคเภสัชอะไรเงี้ยให้ไปขัดห้องน้ำนะแต่เราขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนั้นศรีพิบาลใช้ไปขัดเพราะว่าพวกนี้จะยิงไงเอาไปขัดห้องน้ำซะเลยนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราก็ไม่ค่อยมีตังค์นะก็ซื้อแฟบนะเป็นซองเนี่ยนะมาโรยแต่ห้องน้ำขัดกันทุกอาทิตย์เลยพี่น้องเป็นปีๆนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าก็ใช้ขัดห้องน้ำนะคะหลังจากนั้นพระเจ้าก็ใช้ข้าพเจ้าเป็นทีมนักร้องนี่เคยเป็นนักร้องด้วยนะ <laughs> ร้องไปร้องมาร้องทุกวันก็ร้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะปรากฏมีวันหนึ่งนะทำผิดฟ้องฟ้องผิดมากนะคะเขาขึ้นเวทีก็ทำอย่างนี้ นะผู้นำนมัสการนะหัวหน้าทีมนมัสการก็เรียกน้องทำไมทำท่าอย่างนี้เราก็ไม่กล้าบอกว่าเราทำผิดมา แต่ว่าต้องขึ้นไงต้องขึ้นร้องนะโหเขาบอกไม่ถวายเกียรติพระเจ้านะยกมืออะไรก้มหน้าลงอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะว่านักร้องก็คือคนที่ต้องเป็นแบบอย่างในการนมัสการ อะไรเงี้ยนะสิ่งนี้ก็เรียนรู้การรับใช้หลายเรื่อง เป็นทีมนักร้องเป็นทีมต้อนรับนะคะเป็นอะไรเนี่ยรับใช้หมดแล้วจนมีช่วงหนึ่งก็คือว่าได้ดูแลนักศึกษามชเด็กมชก็แบบว่าอะไรคะหน่วยก้านดีไงมีประมาณแปดสิบคนนะ โบสถ์ก็เลยใช้ว่าอ่าละเมื่อก่อนโบสถ์ไม่มีเก้าอี้สักตัวเดียวพี่น้อง มีหน้าที่จัดรอบนมัสการนะคะแต่ละที่เราก็จะนึกว่าเราจะไปยืมเก้าอี้วัดไหนดีแล้วยืมหมดเลยนะพี่น้องทั่วนี้จนไปถึงป่ากล้วยนะยืมหมดแล้วทุกวัดนะจนอับอายเขาหมดนะ ก็ต้องไปขนกันมานะคะ กวาดถูพื้นนะคะเอาเก้าอี้เรียงนะคะขัดห้องน้ำอะไรเงี้ยทำเป็นปีๆเหมือนกันนะคะขนใส่รถกระบะอะไรเงี้ยพี่น้องนะคะแล้วโบสถ์มีสามชั้นชั้นล่างนี่เป็นห้องนมัสการแต่ละชั้นเนี่ยเป็นห้องเรียนพปช ก็ต้องเอาเก้าอี้โยกขึ้นไปชั้นสามชั้นสองไปเรียงหมดเลยพี่น้องอ่ะ นี่ไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เวลามองเครื่องบินรู้สึกเป็นหมาไงไม่รู้นะ <laughs> ค่ะก็เป็นไงคะเนี่ยพระเจ้าก็ใช้นะฝึกนะรับใช้พระเจ้านะฝึกเป็นทีมตกแต่งทีมตกแต่งเมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องมันก็ไม่ใช่จะมีเงินทองมากมายนะเขาจะบอกเนี่ยให้งบตกแต่งค่ายสิ้นปี เขาพูดอย่างนี้นะฮะสามร้อยบาทขอโทษนะ เยอะขนาดนะคะอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปหาเอาเศษๆพวกนี้นะแต่ว่าเอามาแต่งให้สวยเขาเรียกว่าเราต้องเรียนรู้ทำทุกอย่างดีเลิศในความจำกัดให้ได้นะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าก็สร้างข้าพเจ้ามาจนสุดท้ายวันหนึ่งพระเจ้าก็เรียกข้าพเจ้าออกมาเป็น full time คือเป็นเจ้าหน้าที่รับใช้พระเจ้าในโบสถ์นะก็สอนพระคัมภีร์ดูแลคริสตจักรต่างๆนะคะมาเรื่อยๆนี่คือพระเจ้ากำลังฝึกเราจากงานเล็กน้อยจากสิ่งที่คนไม่ทราบเมื่อก่อนวันเสาร์ไม่มีใครทราบเลยครับเจ้าทำอะไรนะคะแต่เป็นวันที่เหนื่อยที่สุดเหนื่อยกว่าวันอาทิตย์อีกพี่น้องเพราะว่าต้องเตรียมโบสถ์ตั้งแต่เช้านะเอาน้องๆมาทำตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะคะทำทุกอย่างในโบสถ์ให้เรียบร้อยสำหรับรอบวันอาทิตย์ นะนี่คือสิ่ง